ร่วมผจญภัยโดย โตโยต้า แคมรี่ เราภูมิใจการบินไทยของเรา โอ้ยคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ อากาศมืดครึ้มอีกแล้วค่ะ พายุเข้ามาทางตะวันตกนะคะ โจมตีเต็มๆเลยค่ะ ที่ประเทศบังกลาเทศกับที่รัฐยะไข่ของประเทศพม่า แต่เราเดินทางในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ เรามุ่งสู่ทิศตะวันออกนะคะ ไปยังเมืองเมาะละแมง ระยะทางวันนี้ สามร้อย กว่ากิโลเมตร แต่ตามรายทางมีเรื่องราวน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตามกันไปค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพายุเข้าค่ะ แต่ติ๊กก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าติ๊กมาถึงย่างกุ้งแล้วค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็คือมหาเจดีย์ชเวดากอง สัญลักษณ์ของกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าค่ะ และวันนี้ค่ะ ติ๊กและรายการผจญภัยพร้อมกับเพื่อนๆชาว caravan นะคะ The Spirit of Champ for เอ อี ซี เราก็ได้นำวีโก้แชมป์มาปักหมุดกันที่ย่างกุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ขบวน caravan มิตรภาพอาเซียนได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์การเปิดเส้นทางเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการ หน้ามหาเจดีย์ชเวดากองกันแล้ว บทพิสูจน์ความเป็นแชมป์ที่นอกเหนือจากสภาพถนน เวลาที่ใช้ในการเดินทาง ก็ยังรวมไปถึงสภาพอากาศที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้อีกด้วยค่ะ
เคลื่อนตัวอยู่นะครับผม ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ
ขับรถไปลุ้นพายุกันไปค่ะ
ครับ
มหาอะไรสักอย่าง มหาสิงห์ มหาสิงห์ มหาสิงห์นะคะ คาดว่าเราวันนี้นะคะ เจอฝนแน่นอนเลยค่ะ เพราะพายุลูกใหญ่มากเลยนะคะ เออแต่คราวนี้เนี่ยจะเจอมากหรือเจอน้อยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่อย่างไรก็ไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ อย่างไรก็ดีแม้ว่าย่างกุ้งจะไม่ใช่เมืองหลวงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกต่อไป แต่ทว่ากรุงย่างกุ้งก็ได้ถูกกำหนดให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีความพร้อมทั้งด้านสาธารณูปโภค มีโรงงานบริษัทมากกว่า สามพัน แห่งตั้งอยู่ในเขตปริมณฑล โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมพิเศษณเมืองท่าตันละยิน ที่นักลงทุนทั่วไปรู้จักกันดีว่าตันละวาชิส ซึ่งทางรัฐบาลกำลังวางนโยบายให้นักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุนได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ
ขึ้นมาใหม่แต่ว่าตัวยอดเจดีย์ที่หักลงมานั้นก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับยังอยู่ข้างๆกับตัวฐานเจดีย์เชเวบอดอปัจจุบัน
เสียงที่คุณผู้ชมได้รับฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์และตำนานของสถานที่ต่างๆในประเทศพม่า นั่นก็คือเสียงของอาจารย์สรันนั่นเองค่ะ เป็นอาจารย์นักเขียนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับประเทศพม่า อันนี้ก็คือเสน่ห์ของการเดินทางแบบขบวน caravan คุณผู้ชมคะด้านหน้านะคะบริเวณวงเวียนซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางหอนาฬิกาจะมีสัญลักษณ์รูปหงส์คู่ค่ะหงส์คู่เนี่ยนะคะก็คือว่าตัวเมียจะยืนอยู่บนหลังของตัวผู้ตามตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าค่ะได้ทรงเสด็จมายังดินแดนแห่งนี้นะคะพระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นหงส์สองตัวค่ะพระองค์ก็เลยบอกว่าในอนาคตจะเป็นดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากค่ะและนับตั้งแต่นั้นนะคะก็เลยมีการสร้างหงส์คู่สองตัวเอาไว้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยให้ชื่อว่าหงสาวดี คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีชื่อเรียกว่าพระพุทธรูปใจปุ่นค่ะตั้งอยู่ที่เมืองบาโกนะคะหรือหงสาวดีที่เรารู้จักกันดีค่ะพระพุทธรูปนี้นะคะมีขนาดใหญ่มากสูงถึงสามสิบเมตรด้วยกันค่ะตามประวัติการสร้างนะคะย้อนหลังไปเมื่อประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีที่แล้วมีหญิงสาวชาวมอญเป็นพรหมจรรย์สี่พี่น้องค่ะได้อธิษฐานรวมกันว่าจะไม่แต่งงานกับชายใดนะคะแล้วก็ได้สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาครั้นถ้าเกิดใครไปแต่งงานพระพุทธรูปองค์นั้นจะต้องพังทลายลงมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยเลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน สนับสนุนรายการโดย เมดิสปาผลิตภัณฑ์อโรเมติกเฉพาะเพื่อผ่อนคลายทุกที่ทุกเวลา ท่านั่งในการขับรถนอกจากจะช่วยทำให้เกิดประสิทธิภาพในการขับขี่แล้วยังช่วยไม่ให้เกิดอาการปวดเมื่อยเวลาขับขี่อีกด้วยค่ะวันนี้ติ๊กมีเคล็ดลับท่านั่งขับรถที่ถูกต้องมาฝากค่ะก่อนอื่นให้เราใช้มือซ้ายจับพวงมาลัยในตำแหน่งเก้านาฬิกามือขวาวางในตำแหน่งสามนาฬิกาข้อศอกต้องงอเล็กน้อยโดยที่แผ่นหลังแนบชิดกับพนักพิงตลอดเวลาหลังจากนั้นให้เลื่อนมือไปวางไว้บนสุดของวงพวงมาลัยจะพบว่าข้อมือจะแตะกับพวงมาลัยพอดีแสดงว่าปรับพนักพิงได้เหมาะกับสัดส่วนของร่างกายอย่างไรก็ดีถ้าคุณผู้ชมรู้สึกเมื่อยหรือตึงบริเวณบ่าไหล่ต้นคอเวลาที่นั่งนานๆก็ควรจะหาครีมนวดที่มีสารสกัดจากสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นแคปซิก้าหรือว่าเมล็ดดอกทานตะวันใช้นวดกดจุดประมาณ สามถึงห้า นาทีเพื่อให้กล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นสบายผิวค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดเรื้อรังสามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์เก้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะขบวน caravan The Spirit of Champ for เอ อี ซี โดย Toyota Vigo ก็ได้พาคุณผู้ชมเดินทางมาปักหมุดที่เมืองหงสาวดีที่พระราชวังของพระเจ้าบุเรงนองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะและด้านหลังค่ะคือพระราชวังบุเรงนองที่จำลองขึ้นมานะคะบนพื้นที่ที่เคยเป็นพระราชวังของพระเจ้าบุเรงนองค่ะที่เมืองหงสาวดีค่ะพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยคนไทยก็รู้จักกันดีค่ะก็ในตำในประวัติศาสตร์นะคะเรื่องผู้ชนะสิบทิศค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่าไม่ใช่เรียกบุเรงนองปะติ่งนองนะคะปะติ่งนองก็คือพระเจ้าบุเรงนองนั่นเองพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยพระองค์ได้โปรดให้สร้างวังที่นี่ขึ้นในปี สองพันหนึ่งร้อยเก้า ค่ะและในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะพระราชวังแห่งนี้นะคะซึ่งปกครองโดยพระเจ้านันทบุเรงก็ได้ถูกยกทัพมาตีโดยยะไข่และตองอูนะคะพระราชวังก็ถูกเผาทำลายไปนะคะส่วนพระราชวังที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นการจำลองสร้างขึ้นมาใหม่บนพื้นที่เดิมค่ะ คุณผู้ชมคะและสถานที่นี้ค่ะก็คือมหาเจดีย์ชเวมอดอแห่งกรุงหงสาวดีที่เมืองพะโคที่คนไทยรู้จักกันนะคะแต่ว่าในในความเป็นสากลเนี่ยเขาจะรู้จักในนามกันว่าเมืองบะโคนั่นเองค่ะที่เจดีย์ชเวมอดอเนี่ยนะคะถือได้ว่าเป็นพระองค์พระเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในประเทศพม่าคือมีความสูงถึง ยี่สิบห้า เมตรค่ะเจดีย์องค์นี้นะคะเริ่มต้นสร้างแต่แรกเนี่ยเป็นรูปแบบแบบทรงมอญค่ะเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้นะคะเมื่อประมาณเกือบ สองพัน ปีที่แล้วค่ะเป็นดินแดนของมอญก่อนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้นะคะจะมาตีมอญแตกแล้วเสร็จแล้วก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากตองอูค่ะมาสร้างเมืองหลวงที่บริเวณของเมืองหงสาวดีในปัจจุบันค่ะภายในเจดีย์ชเวมอดอหรือว่าเจดีย์มุตเตาบรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งในสุวรรณภูมิด้วยเหตุนี้ทำให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้เมื่อครั้งสมัยทรงเป็นเจ้าชายแห่งราชวงศ์ตองอูได้มาทำพิธีเจาะพระกันตามโบราณราชประเพณีก่อนขึ้นครองราชย์และเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วก็ได้ฝ่าวงล้อมทหารมอญออกไปได้ไม่เพียงแต่ชนชาติมอญพม่าที่นับถือพระมหาธาตุองค์นี้เท่านั้นในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาก็ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงเสด็จมาสักการะบูชาพระธาตุเช่นเดียวกันสำหรับยอดพระมหาเจดีย์ที่หักลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้กลายเป็นจุดอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวมอญและพม่าเชื่อกันว่าก้อนหินนี้คือพระธาตุองค์จริงค่ะ ช่วง A Day's Trip เส้นทาง pajonpai วันนี้ ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะคุณผู้ชมคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณเจดีย์มหาเจดีย์ชเวมอดอแห่งกรุงหงสาวดี อดีตราชธานีของพม่านะคะ เมื่อครั้งสมัยยังเป็นอาณาจักรอยู่ในตอนนู้น และรุ่งเรืองมากถึงขีดสุดในสมัยของพระเจ้าบุเรงนองค่ะ จะเห็นว่า เอออย่างไรก็ดีก็จะมีไม้ค่ะ ซึ่งกองอยู่อันนี้ไม่ใช่ไม้ฟืนนะคะ แต่เป็นไม้ธนาคาค่ะ ซึ่งเขาเอามาฝนกับหินค่ะ หินคล้ายๆกับหินลับมีดเนี่ยนะคะ ฝนฝนแล้วน้ำหยอดใส่นิดนึงนะคะ สหภาพเมียนมามีจำนวนประชากรกว่า หกสิบ ล้านคน โดยมีพลเมือง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เชื้อชาติ มีชาวพม่ามากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เชื้อชาติอื่นๆได้กระจัดกระจายออกไป ชาวพม่าส่วนใหญ่ใช้ภาษาพม่า และอังกฤษในการติดต่อเจรจาธุรกิจ การค้า แน่นอนค่ะ เมืองพะโคหรือว่าหงสาวดีนั้น นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับประเทศ ในด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในด้านการเกษตร พื้นที่ทางการเกษตรส่วนใหญ่นั้น รัฐบาลได้สนับสนุนให้ปลูกทานตะวัน เพื่อการส่งออก ซึ่งประเทศคู่ค้ามักจะนำเอาไปแปรรูป และนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อการบำบัดที่เรียกกันว่าสุคนบำบัดค่ะ สนับสนุนรายการโดย พาวิเลียนริมแควรีสอร์ทกาญจนบุรี สนับสนุนรายการโดย คาเมล่าแมตตี้ทูเวสำหรับสาวผิวมัน ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้านานๆจะเห็นรถไฟสักทีหนึ่ง อันนี้เป็นรถไฟโดยสารเลยนะคะ เป็นตู้โบกี้สำหรับโดยสารค่ะของประเทศพม่าค่ะ โบราณพอกับบ้านเราเลย โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมคะ การเดินทางแบบ caravan เนี่ยนะคะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเมื่อยล้าค่ะ ข้อดีก็คือว่าขับรถมันมากสนุกสนานเป็นตัวของเราเองนะคะ จะขนอะไรเท่าไหร่ก็อยู่ในรถค่ะ ไม่ต้องแพ็คกระเป๋าทุกวันจำกัดน้ำหนักนะคะ แต่ข้อเมื่อยล้าก็คือว่ามันขับรถนานนะคะในแต่ละวัน และอย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือความเมื่อย สบายหอมมากๆเลยอะ ตอนนี้ติ๊กก็ยังอยู่ในประเทศพม่านะคะ พม่าชนบทซะด้วยค่ะ ดูสิคะบรรยากาศ แล้วนี่ฟังคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ไม่ได้อยู่แถบชานเมืองในเมืองไทยนะคะ รับได้ชัดแจ๋ว นึกว่าอยู่เมืองไทยซะอีกอะค่ะ นึกว่าอยู่ในกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมคะ อยู่เมืองไทยนั้นรับคลื่นแบบนี้ยังไม่ได้เลยตามชนบทนะคะ ครึมๆทึบๆนะคะ มองไปข้างทาง ลืมตัวนึกว่าขับอยู่ภาคใต้ของไทยนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้อยู่ในเขตของเมืองบิลินนะคะ อยู่ใกล้ๆกับมอละแมงในประเทศพม่าค่ะ แถบนี้นะคะก็ปลูกต้นยางเหมือนกันเพื่อที่จะกรีดน้ำยางค่ะ ผลิตเป็นยางเอ่อเพื่อที่จะส่งไปประเทศจีนนะคะ แต่น้ำยางเนี่ยเท่าที่ติ๊กสังเกตเห็นเขาทำเป็นแผ่นยาง จะคุณภาพไม่ดีเท่ากับในบ้านเราค่ะ เพราะว่าสีมันจะขุ่นแล้วมันก็จะดูแล้วไม่ค่อยสะอาด ไม่ใสเหมือนที่ติ๊กไปดูการทำยางพาราในบ้านเราอะนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองกระโทมค่ะ กระโทมนี้ยังอยู่ในรัฐมอญนะคะ จะเป็นรอยต่อระหว่างรัฐมอญกับรัฐกะเหรี่ยงค่ะ แต่ว่าจุดหมายปลายทางของเราคืนนี้อยู่ที่รัฐกะเหรี่ยงค่ะ เมืองมอละแมงนะคะ ยังเหลือระยะทางอีกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ เป็นเวลาค่อนข้างจะเย็นแล้วนะคะ ห้าโมงเย็นโดยประมาณ ขบวน caravan The Spirit of Champ for เอ อี ซี ของเราก็เริ่มหิวแล้วก็เริ่มง่วงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเป็นการผ่อนคลายบรรยากาศค่ะ ไม่ให้เกิดความตึงเครียดจนเกินไปบนการในการขับรถบนท้องถนนเราก็เลยจอดแวะที่เมืองสะโทมนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำชากาแฟรับประทานโรตีที่แสนอร่อยอร่อยค่ะ มอลำไยยังกง
ရန်ကုန်
people Thai tourist yeah temple okay
မြန်မာဗုဒ္ဓ
Myanmar Buddha yes we are also Buddhist yeah Buddhism so we respect Buddha we pay respect to the Buddha
Where are you come from?
From Thailand Thailand do you know Thailand?
Yes.
Bangkok not very far from here yeah bye bye.
สะทอนเป็นเมืองหลวงของรัฐมอญในอดีตค่ะเมื่อครั้งเนี่ยมอญมอญยังปกครองดินแดนแถวนี้อยู่นะคะก่อนที่จะเสียดินแดนให้กับพม่าค่ะปัจจุบันเนี่ยนะคะเมืองสะทอนหรือว่าคนไทยอาจจะเรียกว่าสะเทิมนะคะกลายเป็นเมืองเอกของรัฐมอญค่ะตอนนี้นะคะจากรัฐมอญเรากำลังเดินทางเข้าสู่เมาะละแมงนะคะหรือเขาสะกดตามภาษาอังกฤษว่าเมาะลำไยนะคะเมาะลำไย โค้งเยอะมากเลยค่ะแถวนี้นะคะเป็นบนภูเขาค่ะแต่ไม่ว่าจะโค้งไหนนะคะโค้งซ้ายโค้งขวาเราก็เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ อ๋อนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแม่น้ำสารวินนะคะที่ไหลมาจากประเทศจีนเข้ามาในประเทศพม่านะคะแล้วก็ผ่านลงมาที่เมาะละแมงกับเมาะตะมะนี่นะคะเพื่อลงสู่อ่าวเมาะตะมะเนี่ยค่ะในทะเลอันดามันด้านล่างนี้แหละค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะวันนี้คุณผู้ชมลองดูสิคะขวามือติ๊กโอ้โหแบบสวยสวยซึ้งใจจริงๆเลยค่ะลองดูค่ะ คุณผู้ชมคะติ๊กไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าเมาะละแมงนะคะจะสวยมากค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในยามเย็นนะคะกำลังจะมืดบ้างไม่มืดบ้างนะคะยังมองเห็นถึงความสวยงามของเมืองเมาะละแมงหรือว่าเมาะลำไยนะคะ ร่วมสนุกกับคาเมล่าโดยการส่งเคล็ดลับการดูแลผิวสำหรับสาวหน้ามันมาได้ทาง เฟซบุ๊ก ของรายการผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศจะได้รับผลิตภัณฑ์คาเมล่าเดือนละสองรางวัลค่ะ และสำหรับคำถามท้ายรายการในวันนี้ถามว่าเมื่อรู้สึกปวดเมื่อยตึงที่บริเวณบ่าไหล่ต้นคอเวลาที่นั่งนานๆควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรตอบหนึ่งนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวก็หายไปเองหรือตอบสองหาครีมนวดที่มีสารสกัดแคปซิก้าที่ให้ความอุ่นร้อนช่วยกระตุ้นให้เลือดหมุนเวียนหายจากอาการปวดเมื่อยค่ะรีบโทรเข้ามาตอบคำถามตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ผู้ที่ตอบถูกสามสายแรกจะได้รับผลิตภัณฑ์เมดิสปาติดตัวมูลค่า หนึ่งพัน บาทท่านละหนึ่งรางวัลฟรีค่ะ